ขอขอบคุณ True ห้า จี ใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วแรงกว่า และสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า
เซ้นต์ ศุภพงษ์ร่วมทำภารกิจ ครัวปันอิ่มร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด มาแล้วมาแล้ว ชิดชิดกันนิด
บอสธนบัตร บุตรสุรินทร์ติดโควิด สิบเก้า
ปักวันปล่อยเพลงเดี่ยวลิซ่า BLACKPINK สิบ กันยายนนี้
ศาลอนุญาตให้นำเพลงวง Sex Pistols ไปใช้ในซีรีส์ได้ สวัสดีครับ อัปเดตข่าวบันเทิงกันคร
สัวัสดีครับ
บ
สวัสดีพี่กิตด้วยนะฮะ
สวัสดีพัดด้วยครับ
ครับผมโอ้โหเน้นแหมแสงดีจริงๆเลยนะ เออ
ด้านหลังอ๋อเห็นเห็นขอบนี้ของผมนิดนึงนะไม่เป็นไรนะฮะนี่คืออยู่ในห้องนอนนะ
เออ
เออนะฮะเจอกับพวกเรานะครับการรายงานข่าวนะครับ
เออ ครับ
ผ่านทางแอปพลิเคชัน True V Room แบบนี้นะส่งตรงจากบ้านของเราทุกคนเลยนะครับ แต่ถึงจะอยู่ที่บ้านแต่ก็ยังมีข่าวบันเทิงดีๆแบบนี้มาฝากกัน เริ่มต้นกันเลยนะฮะสำหรับเรื่องราวดีๆนะครับสำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นโดยกลุ่ม True นะฮะสำหรับโครงการครัวปันอิ่มร้อยเรียงความดีสู้ภัยโควิดนะซึ่งงานนี้ก็ได้น้องเอ่อเซ้นต์ ศุภพงษ์มาร่วมภารกิจนี้ด้วยครับ กลุ่ม True ครับโดยดรธีรเดชดำรงพลาสิทธิ์กรรมการผู้จัดการใหญ่ร่วมคุณรัฐนันท์กิจภัทราวงศ์ผู้จัดการทั่วไปด้านการบริหารการจัดการระดับภูมิภาคกรุงเทพมหานคร ตะวันตกเฉียงใต้บริษัท True Corporation จำกัดมหาชนร่วมกับอาจารย์ชูศักดิ์จันทยานนท์ประธานมูลนิธิออทิสติกไทยเดินหน้าขับเคลื่อนโครงการครัวปันอิ่มร้อยเรียงความดีสู้ภัยโควิดณศูนย์ฝึกอบรมเพื่อการทำงานบุคคลออทิสติกโดยคัดสรรอาหารอร่อยคุณภาพดีถูกสุขอนามัยครับจากฝีมือร้านค้าในชุมชนใกล้เคียงเพื่อส่งส่งเสริมให้ผู้ประกอบการท้องถิ่นมีรายได้รวมถึงอาหารจาก ซี พี เอฟ ครับจำนวนวันละ หนึ่งพัน กล่อง รวมทั้งหน้ากากอนามัย ซี พี จำนวนสัปดาห์ละ หกพัน ชิ้นแก่กลุ่มผู้เปราะบางเช่นบุคคลออทิสติก ผู้ป่วยติดเตียงผู้แยกกักตัวที่บ้านและพี่น้องที่อยู่อาศัยอยู่รอบวัดเพลงราชพฤกษ์กว่า ยี่สิบ ชุมชนทั้งนี้กับโครงการครัวปันอิ่มร้อยเรียงความดีสู้ภัยโควิดว่าเป็นการผนึกกำลังของเครือเจริญโภคภัณฑ์ร่วมกับพันธมิตรทุกภาคส่วนกว่า หนึ่งร้อย องค์กรส่งมอบอาหาร สี่สิบ จุดทั่วเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจุดละ หนึ่งพัน กล่องต่อวัน โดยวัดเพลงราชพฤกษ์เป็นหนึ่งใน หก จุดภายใต้การดูแลของกลุ่ม True ซึ่งได้เริ่มปฏิบัติการนะฮะตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา และก็จะดำเนินการต่อเนื่องจนครบ สอง เดือนครับ
จริงๆแล้วเนี่ยโครงการนี้เป็นการผนึกกำลังของเครือเจริญโภคภัณฑ์ร่วมกับพันธมิตรทุกภาคส่วนนะครับกว่าร้อยองค์กร ส่งมอบอาหารแล้วก็นำหน้ากากนะครับอนามัยของทาง ซี พี นะครับมามอบให้กับชุมชนใน สี่สิบ จุดนะครับทั่วกรุงเทพมหานครแล้วก็แล้วก็ปริมณฑลด้วยนะครับให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนจากภัยโควิดนะครับผมแล้วก็เราทำโครงการนี้ต่อเนื่องมากกว่า สอง เดือนครับผม True เองเนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งของเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับเราเองเนี่ยมีความตั้งใจแล้วก็มุ่งหวังอย่างยิ่งนะครับว่าเรานอกเหนือจากจะให้ชุมชนนะครับแล้วก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับจากพิษโควิดเนี่ยนะครับนอกเหนือจากจะอิ่มท้องแล้วเนี่ยเราก็อยากจะส่งต่อแล้วก็ดูแลให้ชุมชนนะครับแล้วก็ทุกๆท่านนะครับประชาชนคนไทยได้อิ่มใจด้วยนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในโครงการที่เราเองอยากจะส่งมอบนะครับในฐานะของการเป็นตัวแทนของเครือเจริญโภคภัณฑ์ด้วยครับผม
ต้องบอกว่าครัวปันอิ่มไม่ใช่แค่การมอบอาหารกล่องนะครับ แต่ว่าเป็นการมอบอาหารใจให้กับผู้คนในชุมชน ในนามมูลนิธิก็ต้องขอขอบคุณผู้บริหาร ซี พี True นะครับ แล้วก็ที่ไว้วางใจให้มูลนิธิเป็นจุดกระจายอาหาร แล้วขอบคุณพี่ๆน้องๆจิตอาสาทุกท่านนะครับ ที่ร่วมใจกันทำงานอย่างต่อเนื่อง
นอกจากนี้ครับก็ยังมีซุปตาจิตอาสาเซ้นต์ ศุภพงษ์มาร่วมส่งทานน้ำใจในครั้งนี้ด้วย โดยเจ้าตัวก็เผยว่าดีใจมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งปันในครั้งนี้
ดีใจครับวันนี้มีโอกาสได้มาร่วมกับโครงการทรูปันอิ่มนะครับผมก็จริงๆของครัวปันอิ่มเองก็มีของบริษัทในเครือของกลุ่มพันธมิตรของทรูนะครับผมที่วันนี้มาแบบว่าสร้างความสุขและส่งความสุขให้กับทุกคนนะครับผมผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีโอกาสได้แบบว่ามาร่วมส่งไปหาชุมชนต่างๆครับโดยที่ว่ามีทางมูลนิธินะครับผมเป็นพื้นที่กลางที่ช่วยทำให้แบบว่าเออเราสามารถส่งต่อแบบว่าส่งต่อแบบเรื่องของอาหารส่งต่อความสุขไปหาหลายๆที่ได้ครับในชุมชนในเขตนี้ อย่างตอนนี้หลายๆคนก็แบบว่าเออแบบว่าได้รับความเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็จะขอส่งเป็นกำลังใจกับทุกคนแหละครับอาจจะเป็นกำลังใจเล็กๆนะครับผมที่อาจจะไม่ใหญ่มากแต่ก็ขอเป็นกำลังใจที่ส่งไปหาทุกคนในช่วงนี้ให้ผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปกันไปด้วยกันนะครับผมในช่วงแบบโควิด สิบเก้า แบบนี้สู้ๆนะครับขอขอบคุณนะครับผมผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบว่ากลุ่มพันธมิตรในเครือของ True เองนะครับผมหรือว่าผู้ใหญ่ทุกท่านเลยนะครับผมหรือว่านี่มูลนิธินะครับผมแห่งนี้นะครับผมที่ให้สนับสนุนนะครับผมหรือว่าทุกๆที่จริงๆโครงการของทางโครงการนี้นะครับไม่ได้จัดแค่ที่เดียวแต่เขาจัดกันหลากหลายที่มากนะครับผมก็อยากขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่มีส่วนร่วมในโครงการนี้ทำให้สำเร็จได้ด้วยดีครับ
นะก็หวังว่าน่าจะเป็นกำลังใจที่ดีให้ต่อสู้โควิดในช่วงนี้ได้นะครับ
นะฮะมาต่อกันที่หนึ่งคนที่บอกว่าก็เริ่มเข้าใกล้พวกเราเข้ามาเรื่อยๆเลยนะพี่กิตนะนั่นคือบอส AF เจ็ด นะฮะก็ล่าสุดนี้ติดโควิดไปนะครับก็เลยได้ออกมาแจงไทม์ไลน์ของตัวเองครับ นี่นะครับต้องบอกเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงครับที่พบว่าตัวเองติดโควิด สิบเก้า สำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มบอสธนบัตรนะครับหรือว่าบอส AF เจ็ด ครับที่เจ้าตัวเนี่ยก็รีบประกาศโพสต์ไทม์ไลน์ให้แฟนๆได้ทราบกันพร้อมข้อความว่านะครับผมมีการไปตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า มาและทราบผมแล้วครับอ่าและทราบผลแล้วครับว่าติดเชื้อจึงมาแจ้งไทม์ไลน์ย้อนหลัง สิบห้า วันให้ทุกคนได้ทราบไว้ต้องขออภัยทุกๆคนจริงๆที่ได้ไปใกล้ชิดกันในช่วง สิบห้า วันที่ผ่านมาโดยไทม์ไลน์ของเจ้าตัวส่วนใหญ่ครับก็จะอยู่คอนโดย่านทองหล่อแล้วก็สั่งอาหาร Delivery มามีเพียงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมเท่านั้นที่ก็ไปทำงานกับเพื่อนที่คอนโดย่านสะพานควายและวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมครับมีการถ่ายงานย่านสุขุมวิทครับซึ่งก็มีการ swab test ก่อนแล้วก่อนเริ่มงานเนี่ยนะฮะก็ไม่พบเชื้อในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับก่อนจะเริ่มมีอาการวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมวันที่ ยี่สิบสี่ เจ้าตัวก็ไปตรวจและทราบผลวันที่ ยี่สิบห้า ว่าติดเชื้อโควิดครับนอกจากนี้นะครับยังมีอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ออกมาประกาศว่าตัวเองติดเชื้อโควิดครับนั่นคือนักแสดงหนุ่มคุณวุฒินะฮะสิรินธรคารวุฒินะครับโดยเจ้าตัวเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพที่มีข้อความว่าเราคิดว่าป้องกันดีแล้วแต่สุดท้ายก็ไม่รอดครับสรุปผมติดโควิดนะครับท่านใดที่เจอผมหรือว่าทำงานร่วมกันระหว่าง ห้าถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมต้องขอโทษมากเลยครับตรวจไปสามครั้งไม่เจอมาเจอครั้งที่สี่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมตอนนี้เข้ารับการรักษาแล้วครับซึ่งหลังจากเจ้าตัวก็ได้โพสต์ไปนะก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงเข้ามาให้กำลังใจกันมากมายครับ อันนี้เวลาที่ไปถ่ายงานกันเนาะบางครั้งก็จะมีการให้ swab test คือบางที่ก็ให้เราทำเองโอ้เดี๋ยวนี้เรามีโอกาสลองลองฝึกเองประมาณนึงก็ก็ดีเหมือนกันนะพี่กิตได้เคยลองลอง
ครับ อืม
swab ตัวเองไหม
ยังครับ แต่แบบมีซื้อตัวคิตเนี่ยเก็บไว้ที่บ้านแล้ว
อืม
แต่พอดีช่วงนี้แบบไม่ค่อยได้เจอใครก็เลยยังไม่ ยังไม่เสี่ยง แล้วก็ยังไม่มีอาการอะไรที่แบบน่าแบบน่าตกใจจนต้องตรวจอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ อ่า ตอนนี้คือเครื่องตรวจอะไรต่างๆ ก็เริ่มได้รับ อ่า การรองรับแล้วนะ ลองหามานะติดตัวไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ เรามาที่เรื่องราวการเซอร์ไพรส์นะ ครบรอบแต่งงาน แปด ปีของคุณแจ๊สชวนชื่นและคุณแจงภรรยา มาดูกันหน่อยว่าเขามีอะไรให้กันครับ ถือว่าเป็นคู่รักที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันเยอะเลยสำหรับคู่รักสายฮาคุณแจ๊สชวนชื่นและคุณแจงปุณณสานะครับ ที่ดูเหมือนว่าทั้งคู่ก็มักจะโชว์หวานๆเนี่ยให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆครับ ล่าสุดนะครบรอบแต่งงาน แปด ปี แถมครบรอบ สิบ ปีที่คบกันครับ คุณแจ๊สก็เซอร์ไพรส์ด้วยสร้อยเพชรที่มีมูลค่าหลายแสนบาท และหนุ่มแจ๊สก็เผยครับว่าเป็นสิ่งที่เขาอยากได้เหมือนเรารู้อยู่แล้วว่าต้องให้เขา เลือกให้วันครบรอบแต่งงานเลยแล้วกันเนี่ยราคาก็หลายแสนอยู่ครับ แจงก็ให้เราเนี่ยกลับมาซึ่งเป็นเงิน เพื่อเราจะได้ไปซื้อของที่เราอยากได้ คู่ของเราผ่านอะไรมาเยอะ ไม่ว่าจะดราม่าหรืออะไรก็ตาม จับมือแก้ปัญหาผ่านกันมาได้ เขาคือผู้หญิงที่ดีที่สุดสำหรับผมแล้ว
ทำมาทุกปีก็ต้องให้ทุกปีแหละ เหมือนเดิม
ค่ะ
แต่รอบนี้เขาเขาอยากได้จริงๆไงเขาอยากได้แล้วเขาจะบอกอะไรเราอยู่แล้วไง
ค่ะ
พอเขาอยากได้นะเขาก็จะบอกอยู่แล้วพอบอกกูเราก็เราก็จะรู้ไง
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยว่าเออเราก็เตรียมตัวแล้วเออเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอครบรอบเดี๋ยวค่อย ซื้อให้เขาก็หลักแสนอ่ะก็หลายอยู่
อืม อันนี้ถือว่าเป็นของชิ้นที่แบบแพงที่สุดที่ตั้งแต่ที่ให้มาเลยไหมคะ
ใช่ใช่นี่น่าแพงที่สุดเขาก็ให้กันเหมือนเดิมแหละก็เป็นดอกไม้เงินสดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าถือว่าแบบไม่น้อยหน้ากันเนาะ
ใช่ใช่เขาก็ให้ เขาก็รู้แล้วแหละว่าเราต้องใช้ตังค์อย่างเดียวเราไม่เอาของมันเหมือนเราอยู่กันมาจนเราลงตัวอยู่แล้วอะนึกออกปะ
ค่ะ
มันลงตัวหมดแล้วอะแบบ เหมือนต่างคนต่างรู้หน้าที่ของตัวเองอะ พอมีปัญหาอะไรทางบ้านแจงก็จะเป็นคนแก้ไขทุกอย่างมันอยู่กันมาตั้งแต่
ค่ะ
มันอยู่กันมาตั้งแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จอะ แล้วทางที่เราผ่านมามันก็ มันก็ทำให้เราแข็งแรงแล้วเราก็รับมือกับมันได้อะเจอมาหมดแล้วเจอมาไม่รู้กี่อย่างต่อกี่อย่างนะโอ้หนักสุดก็น่าจะเพลงนั้นแหละตอนเพลงยับแม่
อื
ตอนที่มีข่าวอะไรนะอันนั้นน่าจะหนักสุดแล้วนะตั้งแต่นี่มามันหนักเพราะว่า
ม อืม
หนึ่งเราลงทุนเองทั้งหมดเราทำเองทุกอย่างทั้งหมด แต่เราต้องลบ ลบออกมันไปอ่ะ
ค่ะ
ใช่บางทีก็เจอแบบ เจอมา แต่เจองั้นเนี่ยน่าคือน่าน่าจะหนักสุดแล้วแหละมันก็เคยมีคดีแบบนั้นกันมาแล้วไง
อันนี้ถือว่ายังไม่หนักใช่ไหมคะไม่หนักกว่ายับแม่ใช่ไหมคะพี่
ก็หนักพอกัน ใช่ก็จนวันหนึ่งใช่มันก็ก็เป็นอย่างนั้นอ่ะก็คือเรา เราก็ผ่านอะไรมาเยอะแยะความลงความรักแต่เรารู้สึกว่า คนนี้มันมันใช่ใช่จริงๆมันอาจจะไม่ใช่ในบางเรื่องอ่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราจะเราจะมีใครเป็นเมียเนี่ยเราจะมีใครเป็นแฟนเนี่ย มันไม่มีใคร perfect ไปทุกอย่าง แต่เขา แต่เขา perfect สำหรับผมอ่ะ
อ่ะก็อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาก็ยินดีด้วยนะครับ
นะฮะมาต่อกันที่คุณแชมป์ชนาธิปกันนะครับ ถ้าเกิดจำไม่ได้เมื่อสักช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีกรณีที่คุณพ่อประสบอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็ทำให้ เรียกว่าประสบอุบัติเหตุหนักเลยทีเดียวนะฮะ แต่ว่าล่าสุดนี้มาดูเรื่องของการฟ้องร้องกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ก่อนหน้านี้นะครับคุณแชมป์เองได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราว่าคุณพ่อเนี่ยต้อง พิการเลยนะตลอดชีวิตเพราะอุบัติเหตุตอนช่วงปลายปีที่ผ่านมาซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าขอสู้คดีถึงที่สุดครับล่าสุดนี้ทางผู้จัดการเองก็ได้ออกมาแจ้งนะครับว่าคุณแชมป์ในเมื่อวานก็ได้เดินทางไปที่สำนักงานอัยการจังหวัดระนองโดยเบื้องต้นเองนะครับทางอัยการก็สั่งฟ้องทั้งคุณพ่อของคุณแชมป์นะครับ
หลังจากที่เมื่อเช้าก็คือวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคม
และคู่กรณี โดยทางเราเนี่ยก็ได้มาดำเนินการที่ศาลแล้ว
เวลาประมาณสิบโมงเนี่ยผมก็ได้เข้าพบท่านอัยการ
ซึ่งขั้นตอนต่อไปเป็นกระบวนการของศาล
ที่จังหวัดระนองนะครับผมตามที่ท่านนัดนะครับ
ทางเราจะปฏิเสธข้อกล่าวหาอ
ก็ได้ข้อสรุปว่า ท่านอัยัการนะครับผมสั่งฟ้องทั้งคุณพ่อปริญญาโพธิ์ทองคำแล้วก็คู่กรณีนะครับ
นนี้คือทางผู้จัดการบอกนะครับแล้วก็กล่าวต่อไปบอกว่า ทางศาลได้มีการสั่งฟ้องทางพ่อของแชมป์ด้วยแต่ไม่ได้รับโทษร้ายแรงอะไรเราก็มีพยานหลักฐานทุกอย่างว่าทางเราก็ไม่ได้ประมาทก็เลยปฏิเสธข้อกล่าวหาไปครับหลังจากนี้ศาลได้นัดคุยและรอดำเนินตามขั้นตอนของกฎหมายและของศาลต่อไปโดยมีกำหนดวันแล้วเป็นช่วงเดือนตุลาคมในวันนี้ทางผู้จัดการเองนะครับก็เดินทางไปคนเดียวนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีทนายแต่ว่าครั้งต่อไปทางทนายก็จะไปด้วยส่วนที่พ่อของคุณแชมป์โดนฟ้องเนี่ยเป็นพรบการจราจรก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรครับ
ในส่วนของ
ก็ต้องบอกว่าอุบัติเหตุแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้กับเราทุกๆคนเลยเนาะเนี่ยก็ ระวังกันด้วยละกันนะฮะอย่าประมาทดีที่สุดนะครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับเรามาที่อีกหนึ่งข่าวดีนะของแฟนๆของน้องลิซ่า BLACKPINK นะเมื่อคืนนี้ก็คือฮากันเลยนะหลังจากที่ มีการปล่อยภาพเหมือนเป็นโปสเตอร์แรกนะของอัลบั้มเดี่ยวเพลงเดี่ยวของเธออ่ะไปดูกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างครับ feedback เป็นอย่างไรบ้างนะฮะก็เรียกว่าเป็นสองวันนะถัดจากการปล่อยโปสเตอร์นับถอยหลังนะค่าย วาย จี Entertainment นะต้นสังกัดของลิซ่าและลิสามโนบาลครับสมาชิกชาวไทยผู้เป็นน้องเล็กของ BLACKPINK นะครับเกิร์ลกรุ๊ปขายดีจากเกาหลีใต้ก็ทำเซอร์ไพรส์แฟนๆอีกรอบนะครับเมื่อคืนนี้ครับหลังจาก มีการ ปล่อยภาพโปสเตอร์ teaser อย่างเป็นทางการนะกับผลงานเพลงเดี่ยวของลิซ่านะพร้อมกำหนดปล่อยออกมาชัดเจนแล้วนะครับว่า สิบ กันยายนนี้ได้ฟังแน่นอนเวลาบ่ายโมงของที่เกาหลีใต้ หรือ สิบเอ็ด โมงตามเวลาในไทยนั่นเองครับซึ่งจากตรงนี้เนี่ยก็ส่งให้ แฮชแท็ก Soloist Lisa นะกระหึ่มเทรนด์ Twitter โลกครับยอดทวิตทะลุล้านในเวลาไม่ถึงสองชั่วโมงนอกจากนี้ก็ยังมี keyword นะครับว่า Lalisa Era Begins นะก็แปลตรงตัวเลยเนี่ยก็คือยุคของลลิสาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ฮอตครองเทรนด์คู่ขนานกันไปด้วยแหละครับในขณะที่ในโพสต์ก็แจ้งข่าวเดียวกันนะฮะโพสต์ ไอ จี ของลิซ่าเองซึ่งเธอก็มีแคปชั่นประกอบว่าซิงเกิลอัลบั้มแรกของฉันจะปล่อยวันที่สิบกันยายนนี้เวลาบ่ายโมงตามเวลาที่เกาหลีนะคะสาวกแฟนคลับผู้ติดตามก็กระหน่ำกดไลค์ให้โพสต์นี้ทะลุสองล้านครั้งในเวลาแค่สองชั่วโมงเท่านั้น ในส่วนของ fanboy fangirl นะคนดังของลิซ่าครับก็ไม่ทำให้แฟนๆผู้ติดตามผิดหวัง ต่างคนต่างก็มีโพสต์ถึงโปสเตอร์ล่าสุดนี้นะครับเพื่อร่วมโปรโมทพร้อมร่วมยินดีกันแบบสุดปัง ตั้งแต่พี่จีซูครับพี่ใหญ่ของ BLACKPINK ได้ก็ลง ไอ จี Story ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับเช่นเดียวกับพี่สาวคนสนิทในไทยอย่างนางเอกดังเจียนาฟลิโป้นะที่ทวิตบอกว่าตื่นเต้นแทนน้อง ทางด้าน fanboy อันดับหนึ่งครับอย่างเกรซพลก็หวีดอยู่หลายทวิตพร้อมตั้งภาพโปสเตอร์ลิซ่าเป็นภาพปกบัญชี Twitter นะครับแล้วก็ยังปรับชื่อบัญชี Twitter เนี่ยจากเกรซ มามงมั่นคงสวัสดีมาเป็นเกรซมามงมั่นคงหนึ่งศูนย์เก้าซึ่งเป็นตัวเลขหลังสุดนะแน่นอนว่ามาจากวันที่สิบเดือนเก้านะซึ่งเป็นวันที่เดย์ปล่อยซิงเกิลอัลบั้มของลิซ่านั่นเองครับ ส่วนกรณีที่มีชาวเน็ตเกาหลีครับบางส่วนวิจารณ์ว่าเพลงของลิซ่าเนี่ยน่าจะดังเฉพาะในแถบ Southeast Asia นะหรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเธอนะครับงานนี้แฟนคลับลิซ่าก็ไม่แคร์นะขอให้รอดูกันเอาเองครับเพราะว่ากระแสความแรงตั้งแต่ปล่อยโปสเตอร์นับถอยหลังเมื่อวันจันทร์นะครับยอดทวิตกว่าสองล้านครั้ง ดาราศิลปินดังฝั่งตะวันตกมากมายก็มากดไลค์ครับสื่อดังฝั่งตะวันตกก็ไม่เฉพาะสื่อสายเพลงนะเพราะว่าแม้แต่สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ก็ยังพูดถึง ไม่นับรวมที่ไปฮอตครองเทรนด์ถึงอิรักและซาอุครับสะท้อนชัดเจนเลยครับว่าลิซ่า โด่งดังระดับโลกอย่างแท้จริงครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ